เรียนเชิญผู้ประกอบการทุกท่านเลยค่ะ ที่อยากจะจับจองพื้นที่ที่ตลาดต่อยอดของเราค่ะแหล่งค้าส่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้ว คุณอยากจะได้พื้นที่นะคะ คุณติดต่อฝ่ายขายได้เลย โปรโมชั่นวันนี้ตารางเมตรเริ่มต้นอยู่ที่เพียง 400 บาทเท่านั้น
ตลาดต่อยอด AEC Trade Center นะครับก็ ตลาดกลางการค้าครบวงจร แห่งแรกของเมืองไทยนะครับ ก็หวังว่าจะใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเรานะครับ
การจัดงานในครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นถึงพลังและการตื่นตัวของผู้ประกอบการไทย ตลอดจนความร่วมมืออันดีจากทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ตอบรับให้ความสำคัญร่วมกันก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้น ด้วยการเข้าร่วมกับโครงการตลาดต่อยอด AEC Trade Center ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตลาดต่อยอดแฟร์ 2018 จะเป็นนิมิตหมายอันดีที่ช่วยเสริมสร้างการเติบโตทางธุรกิจ และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ รวมทั้งงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกและครั้งสำคัญ ที่รวบรวมวิทยากรชั้นนำระดับประเทศและระดับโลก รวมถึงนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มาให้ความรู้ เทคนิค กลยุทธ์ ในการต่อยอดธุรกิจสู่ความสำเร็จ และเจาะลึกถึง e-commerce platform เพื่อเตรียมความพร้อมแบบครบวงจร
ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
โอ้โหใครก็ต้องเชื่อมั่นว่าของเราดีขนาดของเรายังมีอยู่ที่ตลาดต่อยอดเนี่ย